Op four located a bomb. Protect it.
มาตรงนี้ตัวหนึ่งแท็กโฟโอซามีใครมีระเบิดหรอวะแท็กโฟเอาว่ะเฮียอุ้ยเฮียเละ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 
อะไรวะ
เฮียไม่ตายว่ะหัวหน้าทดสอบแล้ว
ไม่ตายคือ
The bomb defuser has been successfully deployed.
คัสเตอร์ไออิมแพคไม่ตาย
Defuser located. Disable it.
ไม่ล้มเหรอ
ไม่ล้มเลยซ้ำโดนเต็มๆเลยแต่ไม่ล้ม
ข้างนอกหมดเลยปะ
ข้างนอกหมดเลยเข้ามาทางนั้นหมดเลยครับผมทุกตัวเลยครับที่มึงคิดคิดออก
เฮ้ยโอซ่า
ไม่เลยคือผมมี Impact นะแต่ว่าอย่างที่บอก
เจอเพื่อนก่อน
แต้ม
The bomb was defused.
ยิงไม่ตายวะ
Op four wins.
แม่ง
เกลียดโอซ่า
ทำไมอ่ะ
คือมี Impact นะแต่ว่าไม่ทันเมื่อกี้
อืม
โหยรอบนี้เอาไอ้นี่มาเลยวะวอร์เดนมาเลยแล้วส่งโดรนไปช่วยอุ้ยเชี่ย
แท็กดิ
อู้ยเชี่ย
One Op four remaining.
เอาวะไม่ได้อย่างนี้
มาแล้ว
Op four eliminated.
เอาวะ
Mission successful.
มาไงวะ
ไม่ทานไม่ทานมาก่อนอันนี้งอแงเอง
ตั้งแต่เล่นพินก้ามายังไม่เคยยิงได้ทุกคน
โอเค
มันเกี่ยวกับอะไรอาจารย์
ฮะเกี่ยวกับตัวดิ
อืม
ได้ปะ
ไม่ได้ไม่มีเลยเลยถูกห้องปะเนี่ย
ถูกถูก
เรียบร้อยตัวหนึ่ง
อันนี้คืออะไรครับนี่คืออะไรครับ
ใครอยู่วะ
ไม่
เป่าอยู่ที่ใคร
ไม่มีใครเลยนะเว้ยมึงเข้าได้เลยนะเว้ยแม่งไม่มีใครเลย
เข้าเลย
กระเป๋าเข้าไป
Target's in place.
You must recover the defuser.
เอา
The defuser is now secured.
อ๋อมีคนหยิบให้หัวหน้า
หยิบพละหยิบพละ
เข้ามาแพนได้ปะ
กำลัง
เออแพนเลย
พละพละคุมกันหน่อย
Defuser is online and active.
วิ่งอยู่ทำเพี้ยอะไรครับ อยู่ทำเพี้ยอะไรครับดูข้างหลังให้หน่อยนะเผื่อมันแอร่ามันมา
อยู่ข้างในข้างนอกวะ
ข้างนอกครับผม
Four last operator standing.
โอเค
Op four eliminated. Friendly mission successful.
กูก็ออกซะเนียนเลยเฮียไม่เสียงอะไรวะ ยังไม่รู้เลยแม่งอยู่ข้างหน้า sorry sorry เมื่อกี้ตายอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออว่า
เมื่อกี้ตายอ่ะ
เปล่าอยู่บนหลังคา โดนแกดเจ็ตเพื่อนอะ ได้อยู่
แจนอย่าไปยืนตรงนั้นนะอันตราย
วางได้ปะ
แพนได้ปะมีใครมาวะแจนแพนเลย
แกเรามา
แจนวางตรงนั้นแหละ
No longer in your possession. The defuser is now secure.
ไอเชียแม่งเปิดโล่งเลยวะ
ลงไป
หลังมา
Op four last operator standing. Defuser is online and active.
อีกตัวหนึ่งข้างใน ด้านหน้า เชีย
แม่งเลย เฮีย
Op four neutralized.
วินเฉย
Mission successful.
เหมือนแจนเป็นเหยื่อล่อเลยอะ sorry
อือฮึ ไอเชี่ยแล้วแม่งเปิดโคตรกว้างใครเปิดวะ
ฝั่งนู้นน่ะดิ
เจ๊เจ๊
ง้อ
ง้อหล่ออีกแล้วว่ะ
แปดศูนย์ศูนย์ว่ะไม่ตายเลยอะ
เย้เย้แปดศูนย์ศูนย์ต่อให้แพ้ก็ไม่ตายอะเอาว่ะ
<laughs>
อะไรวะเนี่ยนี่มันระดับเทพชัดๆ
โอ้ย
หัวหน้าไหนวะ อุ้ย
มันทิ้งตัวหลอก
ตัวหลอกจริงเลย กู ได้เข้าทางอื่นดิ
Must recover the
ไอ้เหี้ยไม่โดนแคปขั้นเหลือนิดนึง ซีโฟ
โอ้ย
แจนไม่ยิงอ่ะข้างหน้า
The defuser is now secured.
ที่พื้นที่พื้นยิงพื้น
You have dropped the defuser.
<laughs>
The defuser has been recovered.
เห็นแล้วนะ
อ่ะฮะแต่แค่ช้าไป E I L
Down to one friendly.
ไม่ใช่ E L D
S H I L S H I L D เออ
นี่เราไม่ไม่มาเลยอะไอ้
อะไรนะ
นี่ไม่มาเลย
ใครไม่มา On your left
On your left. Behind the bed.
behind the bed
Fifteen seconds. Op four last stop standing.
Just one.
All friendlies have been eliminated.
Ooh, nice try bro.
สวยชิบหาย ถือว่าทำดีมากนะ แม่งระเบิดปุ๊บแม่งยิงเลยอะ
อืมมันวิ่งมาทางด้านหน้าระวังไอ้เชี่ยนี่ไงสายสัตว์เอ้ยเฮ้ยตายอย่างไวอะยังไม่ทำอะไรเลย
ใครฆ่า
ไอ้
คาเวล่า
คาเวียร์เออคือกะจะมาดักมันไงแต่มันมาดักเราก่อน
ไม่โดนปาดคอหรอก
เปล่าโดนยิง
ถ้าโดนปาดคอตายหากันหมดเลยทีนี้
สองตัวข้างใน
Perfect shot.
ไอ้เหี้ยไอ้กูลืมไป
You can't.
Down to one friendly.
ไอ้เหี้ย
We have been eliminated.
มันเหลือทางมาแค่นั้น
ที่ตาที่สามมานะ
อ่าฮะทำไมแจน
นี่ไม่ใช่มัน
ใต้ดินมั้งเราไม่ใช่จำเริญ
ช่วยหน่อยอัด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 
The defuser is
อ่ะฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยค้าง
no longer in your possession.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แจนกดเอาช้าไป
ไม่อะไรไม่อะไรเดี๋ยวไว้คราวหน้าต้องฝึกใช้ฝีมืออยู่เหมือนกัน
อืม แจน ห่างไปวะช่วยเพื่อนหน่อยดิทางซ้ายอะ ไม่ไม่เลี้ยวซ้ายเดินไปเลี้ยวซ้าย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 เออนั่นแหละ มันปิดละ
Down to one friendly.
สวยหายเลยวะ
มันปิดแล้วมันปิดรูไปแล้ว
The defuser is now secured.
เห็นที่แท็กแมสสีแดง
We have been eliminated.
ฉัน
อะไรนะมือสั่น
ธรรมดาธรรมดาจริงๆตัวแจนน่ะต้องอยู่ต้องอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายอย่างเงี้ยถูกแล้วนะเพราะว่ามันเอาไปช่วยเพื่อนอ่ะ
อืม
เราก็ลืมบอกไปว่าเออให้กดแกดเจิตให้หน่อยเพราะว่าล่วงแล้วอะไร เอาวะ หนึ่งตัวพันไป อ้าว โอเคสองตัวผ่านไป อ้าวสามตัวผ่านไปเว้ย
Op four has located a bomb.
อย่ามาอย่ามา
Op four, last operator standing.
บุมอ้าว
เอาปะ
Time expires in ten seconds.
เข้าไม่ได้ผมเปิด
โอเค
Op four eliminated.
เลเซอร์ไว้
Mission successful.
อ๋อ
ให้ไม่ได้อย่างนี้ มาแล้วอ่ะ มาแล้วข้างหน้าเลขห้า เฉย เอาวะ
จริง
ข้างในไหม
เจอป่ะ
อยู่นี่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่ง
Bomb located by Op four.
เคเคเคตายแล้วตายแล้ว
โอเค
ด้านหน้าด้านหน้า
One Op four remaining.
โอเค แม่งร้องไห้ เดี๋ยวไปดูให้ นี่นี่นี่
ไอ้เชี่ยนิดเดียวนิดเดียว เดินนิดเดียว
Friendlies victorious.
แม่งต้องงงกันอยู่อะ
Hostiles eliminated.
ไอ้เหี้ยกิ้งกิ้งกิ้งผ่านจอยอะ ข้างบนมาละจากข้างบนนั้น อุ้ยเหี้ย
ทำไมแจนออกไปไกลจัง
ปิดไม่ทันปิดไม่ทัน
เดี๋ยวผมดูห้อง
Op four has located a bomb.
เอง
You know what to do.
โอเค โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่โง่เองนะ ผิดล็อก สวยว่ะกู
มันวางเหรอ
ไม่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 วางหรอก
One Op four remaining.
เอาโอเคมันยิงตัววางมาแล้วสโมกเล่นเก่งอยู่เนี่ย
อืม
ตรงไหน
ดูไม่ได้เลยว่ะกล้องแม่ง
Op four eliminated.
เอาว่ะ
Mission successful.
สโมกค่อนข้างเก่งเลยอ่ะ
อืม
อื้อหือ
ใจเข้าลึกๆ
ฮู้ เชี่ย ทีมป้องกันแม่งโหดมาได้
One Op four remaining.
ไอ้เหี้ยโหดสัตว์
Friendlies victorious.
เชี่ย
Hostiles eliminated.
ยังไม่ทำเหี้ยอะไรบอกตรง
แน่นอน
โบ๊ะ
อยู่กันสามตัวตรงเนี้ย
พังได้ก็ลองดูไปสามตัว แจ๊ดพอจะปาระเบิดยัดตรงนี้ได้ปะเนี่ย ปาเข้าไปหน่อย เออสวย
Op four last operator standing.
ไปลูกได้ปะเข้าไปข้างในขวาเข้าไปข้างในขวานิดนึง
ยี่สิบ
ตรงแถบๆประมาณเออ ไอ้เหี้ยโดนกูเฮ้ย
ที่นอนที่นอน
ไอ้เหี้ยวิน ว่ะ
Op four eliminated.
ไม่ได้
สุดยอดมากแจนระเบิดแจนทำเราได้ อืมแม่งเข้ามาขนาดนี้
อยู่ในเฟรมอีกอะ
เฮ้ยชนะได้ไง
เออชนะได้ไงวะเฮ้ย งงมาก ธรรมดาที่ไหนครับคนนี้แต้ม
<laughs> ดึง
แปดพันเจ็ดร้อย